ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมมากมายหลายท่านนะครับแล้วก็อยู่ในช่อง KIRIN Gamer นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามถึงเป็นร้อย subscriber นะครับ ก็อีกไม่นานก็จะถึง หนึ่งพันแล้วนะครับก็ทุกคนช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้เรามาแจกแพทนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไลค์กดแชร์ subscriber ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ มาดูในตอนแพทกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ก็มาก่อนนะ เป็นคลิปแรกครับที่ผม มาพูดรีวิวนะฮะก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค รอสักครู่นะ กำลังเข้า ก็จะเป็นแพทนะครับฟีฟ่านะครับผมก็เครดิตก็ด้านล่างคลิปนะครับใครอยากจะเข้าไปดูพี่เขาก็ได้นะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับแพทก็จะเป็นประมาณนี้ สวยนะฮะก็ ลองได้นะฮะต้องลองครับเข้ามาตรงนี้ครับดูเสื้อนะครับผมว่า ตรงไหนเปลี่ยนอะไรตรงบ้างนะครับผม อันแรกนะครับลีกแรกก็จะเป็นตรงข้อความเฮียแล้วเนี่ยพอเข้ามาก็จะเป็นลีกแรกนะครับจะเป็นประมาณนี้นะ มีเชลซีลิเวอร์พูลประมาณนี้นะครับลีกที่สองก็จะเป็นพวก ตำนานนะครับผม โอเคตำนานแมนยูในพวกนี้นะฮะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับก็จะไม่เปลี่ยน เสื้อนะครับมีแต่เปลี่ยนโลโก้บางทีมนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อนะครับผม เพียงแค่โลโก้เนาะ เราจะมาดูตรง สเปนนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนกันครับไม่เปลี่ยนเสื้อเสื้อก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาดูตรงลีกนะครับ ซี เอฟ เอ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เสื้อเยอะแยะเลยนะครับลองไปหาเล่นได้มีแต่ตัวสวยๆเลยนะ โอเค แล้วก็โตโยต้าไทยลีกก็จะไม่ใช่ ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะนี่ครับเห็นไหม ที่ตอนนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เอามาดูการ์ดดูการ์ดทุกคน นะครับผม ก็มาพวกการ์ดนะครับก็การ์ดนี่ว่าแบบสวยมากนะดูนะเราเข้ามาให้ดู นะครับ ก็จะมาตรงการ์ดนะครับผม legend นะ แล้วก็เข้าไปดูนะครับเนี่ยการ์ดแม่ง ก็ขอพ่อขออภัยนะครับผมหยาบนะฮะก็เนี่ยสวยมากนะครับผม นี่เป็นประมาณนี้ข้อความเฮียเขาเลยละ ก็ขออภัยนะไม่อัดเรียวๆไม่ได้ตัดนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Squad Manager นะครับผม ก็จะเป็นตัวทีมนะครับผม นี่ทีมก็จะเป็นประมาณนี้ นี่รหัสใหม่นะครับรหัสเก่าก็บินแล้วครับผมรหัสเก่าบินแล้ว โอเค ก็รีวิวคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เคยทำที่แบบนี้นะฮะ ปกตินี่ทำแบบเปิดเพลงใส่เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะเราก็จะมาสอนลงนะครับผม โอเค วิธีลงนะครับเข้ามาที่ Android กันก่อนนะครับผม โอเคเข้ามาที่ โอ บี บี โอ บี บี นะฮะแล้วก็เข้ามาที่ Konami นะครับตรง โอ บี บี โอ บี บี นี่แหละนะฮะแล้วก็ ไฟล์ด้านล่างนะครับผมนี่ไฟล์ขาวๆนะครับให้คุณกดค้างนะครับ กดลบออกนะครับผม เอาข้อความเข้าแล้วเด้งตลอดเลยนะครับก็กด yes เลยนะฮะ กดกลับมากลับมานะฮะกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วที่ Mega นะครับถ้าคุณโหลดตัวไฟล์ไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นนะผมโหลดมาที่ Mega นะครับผมก็กดมาครับแล้วก็ Mega Download ก็จะเป็นตัวไฟล์ตรงนี้นะฮะเป็น zip นะแล้วก็กดหนึ่งทีนะฮะกดแตกไฟล์นะครับผมแล้วก็ กดค้าง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กด ใส่ อะไรอะ password นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ แตกไฟล์นะครับแล้วก็รอแล้วครับผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะกันนะครับผม โอเคครับก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ รอสักครู่นะครับผมใจเย็นนะฮะ เสียงอาจจะ แปลกๆนะครับเพิ่งเพิ่งตื่นนะครับผม โอเคไฟล์ด้านล่างนะครับที่เป็นซิปนะทุกคนลบทิ้งได้เลยนะครับเปลืองพื้นที่นะฮะ โอเคกดเย็ดไปนะฮะ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับผม ตัดนะครับผมแล้วก็ กลับกดกลับมาแล้วก็ Android โอ บี บี เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ Konami แล้วก็กดสีเขียวด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม นะถ้าใครทำตามก็ประมาณนี้ก็จะได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ เสร็จแล้วก็ถ้ามันเต็มแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ